เป็นการท่องเที่ยวแบบ road trip ครั้งแรกของพวกเราครับ เป็นการท่องเที่ยวใน 4 จังหวัดภาคใต้ ได้แก่ ชุมพร นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และประจวบคีรีขันธ์กับ 8 ที่เที่ยวไฮไลท์ ใช้เวลาท่องเที่ยว 5 วัน 4 คืน และเดินทางเป็นระยะทางกว่า 1,800 กิโลเมตร
สวัสดีครับ เที่ยวไม่ยากกันหนองใสสองนะครับ ตอนนี้นะครับผมขอนำเสนอนะครับเรื่องราวของการทำ road trip นะครับ เราจุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ road trip ของเราเนี่ยเราจะใช้เวลากันประมาณ 5 วัน 4 คืนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ ติดตามชมกันด้วยนะครับไปครับไป
แผน road trip ในครั้งนี้ของพวกเราเริ่มด้วย ในวันแรกเราเดินทางจากกรุงเทพไปจังหวัดชุมพร เพื่อไปเที่ยวไฮไลท์แรกของพวกเรา ที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และเรือหลวงพระร่วง หลังจากนั้นไปพักที่ไฮไลท์ที่ 2 ที่หาดทรายรี สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดชุมพร ระยะทางประมาณ 470 กิโลเมตร วันที่ 2 เราออกจากหาดทรายรี จังหวัดชุมพร โดยมีจุดหมายที่จะไปสัมผัสวิถีชีวิตกลางหุบเขา และสูดโอโซนเมืองใต้ ที่ไฮไลท์ที่ 3 คือ หมู่บ้านคีรีวงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ระยะทางประมาณ 337 กิโลเมตร วันที่ 3 ถือว่าเป็นวันไฮไลท์ครับ ในช่วงเช้าเราออกจากหมู่บ้านคีรีวงศ์เราจะไปยังไฮไลท์ที่ 4 คือ ไปสักการะพระบรมธาตุเจดีย์ที่วัดมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช อันเป็นสถานที่เที่ยวไฮไลท์ในทริปนี้ของพวกเราครับ ระยะทางประมาณ 26 กิโลเมตร ในช่วงบ่ายไหนๆเราก็มาจังหวัดนครศรีธรรมราชกันแล้ว สิ่งที่จะขาดไม่ได้อีกอย่างคือไฮไลท์ที่ 5 ครับ ไปไหว้ขอพรเสริมดวงการเงิน และขอโชคลาภการเงินให้ร่ำรวยกับไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่อำเภอสิชล ระยะทางประมาณ 68 กิโลเมตรครับ หลังจากนั้นเราจะขับรถกลับไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อที่จะไปเที่ยวต่อในวันที่ 4 ที่ไฮไลท์ที่ 6 ครับ คือการล่องเรือชมความงามของเขื่อนรัชประภา หรือเขื่อนเชี่ยวหลาน ที่ได้รับการขนานนามว่ากุ้ยหลินเมืองไทย ระยะทางประมาณ 176 กิโลเมตร สุดท้ายเราขับรถกลับไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อจะไปพักผ่อนก่อนกลับกรุงเทพและไปเที่ยวในวันที่ 5 ที่ไฮไลท์ที่ 7 ครับ ที่หาดบ้านกรูด และก่อนกลับ เราจะไปแวะไหว้พระที่ไฮไลท์ที่ 8 คือวัดทางสาย วัดดังบนเขาธงชัย ระยะทางประมาณ 3.6 กิโลเมตร แล้วค่อยขับรถกลับเข้ากรุงเทพระยะทางประมาณ 357 กิโลเมตรครับ ในวันที่ 1 เราเริ่มเดินทางจากที่พักในเวลา 6 โมงเช้า ใช้เวลาขับรถประมาณ 6 ชั่วโมง 34 นาที หรือประมาณ 467 กิโลเมตร เราก็มาถึงจุดแวะแรกครับ ร้านอาหารครัวเจ๊อ่าง หาดทรายรีจังหวัดชุมพร
ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หาดทรายรีจังหวัดชุมพรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย2 โมงนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเราออกจากบ้านที่พักมาตอน6 โมงเช้านะครับ แล้วมาแวะทานข้าวเช้าแถวๆเขาย้อยตอนประมาณ7 โมงครึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเรายิงรวดเดียวนะครับ ยาวมาที่หาดทรายรีเลยนะครับ ตอนนี้บ่าย2กี่ชั่วโมงไม่รู้4 ชั่วโมงได้มั้ง4-5 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราแวะทานข้าวเที่ยงกันนิดนึงนะครับ ตอนบ่าย2นะครับ เดี๋ยวพอเราทานเสร็จแล้วเดี๋ยวที่ถัดไปจะไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ ไปครับกินข้าวกันก่อนครับไป
อิ่มแล้วก็เดินทางต่อครับ ใช้เวลาขับรถประมาณ 6 นาที หรือประมาณ 4.5 กิโลเมตร เราก็มาถึงที่เที่ยวไฮไลท์แรกของทริปนี้ครับ คือศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และเรือหลวงพระร่วง
ครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ไฮไลท์แรกนะครับสำหรับทริปนี้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ แล้วก็เรือรบหลวงพระร่วงนะครับ ข้างในจะมีอะไรให้สักการะบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยครับไป
ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และเรือหลวงพระร่วง ตั้งอยู่บนเนินเขาทางตอนเหนือ ต้นหาดทรายรี ตำบลหาดทรายรี จังหวัดชุมพร สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ องค์พระบิดาของทหารเรือไทย หรือที่ประชาชนทั่วไปมักเรียกพระองค์ท่านว่าเสด็จเตี่ย นอกจากนี้ พระองค์ยังได้ทรงศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณอย่างจริงจัง จนสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ จึงทรงรับรักษาผู้ป่วยในนามหมอพร โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ สถานที่ที่น่าสนใจในบริเวณอนุสรณ์สถานมีด้วยกัน 5 จุดครับ จุดที่ 1 ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หลังใหม่ ที่สร้างขึ้นบนเนินเขาทางด้านเหนือของศาลหลังเดิม ตัวศาลตั้งอยู่บนเรือหลวงพระร่วงจำลอง ที่หันหน้าออกสู่ทะเล ในจุดนี้ เราสามารถมองเห็นหาดทรายรีอย่างชัดเจน สวยจริงๆในทุกมุมครับ ด้านหน้าศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ จะมีที่ให้จุดธูปเทียน มีคาถาบูชาอยู่ด้านหน้า เมื่อเดินขึ้นบันไดมา จะพบกับจุดวางของถวายเครื่องสักการะ ตรงจุดนี้ งดนำธูปเทียนเข้ามาจุดไหว้ด้านในนะครับ พอเข้ามาด้านใน จะพบกับรูปจำลองของพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เด่นสง่าอยู่ด้านใน บริเวณด้านในนี้สวยงามมากๆครับ สะอาดและเป็นระเบียบมาก พอเดินเข้าไปแล้ว สัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์มีมนต์ขลัง และรู้สึกขนลุกทันทีที่เข้ามาด้านในเลยครับจุดที่ 2 ด้านข้างจะมีมณฑปหลวงปู่ศุข พระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พอเข้ามาด้านในมณฑป ตรงกลางห้อง เราจะสะดุดตากับรูปหล่อของหลวงปู่ศุข พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นพระภิกษุที่กรมหลวงชุมพรเคารพนับถือเป็นครูบาอาจารย์ จุดที่ 3 ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หลังเก่า ตั้งอยู่ด้านล่างศาลหลังใหม่ ใกล้กับเรือรบหลวงชุมพร ซึ่งบริเวณนี้เป็นที่ตั้งของ พระตำหนักที่พระองค์สิ้นพระชนม์ จุดที่ 4 เรือรบหลวงชุมพร เป็นเรือตอร์ปิโดขนาดใหญ่ มีความยาว 68 เมตร และความกว้าง 6.55 เมตร เป็นเรือที่ปลดประจำการแล้ว เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2518 ต่อมาในปี พ.ศ. 2522 กองทัพเรือได้มอบเรือลำนี้ ให้มาตั้งณหาดทรายรี เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ จุดที่ 5 สวนสมุนไพรหมอพร อยู่บริเวณทางซ้ายมือก่อนที่จะขึ้นเนินเขา เป็นโครงการของกระทรวงสาธารณสุข เพื่ออนุรักษ์สมุนไพรที่มีคุณค่า สืบทอดเจตนารมณ์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือหมอพรของชาวบ้าน ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และเรือหลวงพระร่วง เปิดให้เข้าสักการะ และเข้าชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครับ ไม่เสียค่าเข้าชมนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็เวลา 4:30นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ถัดไปนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักที่โรงแรมเรานะครับ ที่หาดทรายรีนะครับ จะเป็นที่ไหน เดี๋ยวตามผมไปเลยครับไป
เราเดินทางจากศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และเรือหลวงพระร่วง ใช้เวลาขับรถประมาณ 3 นาที หรือประมาณ 800 เมตร เราก็มาถึง โรงแรมเดอะซีอัลมอนด์หาดทรายรีครับ
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่โรงแรมเดอะซีอัลมอนด์นะครับอยู่ที่หาดทรายรีนะครับซึ่งเป็นโรงแรมที่เราจะพักกันในคืนนี้นะครับเดี๋ยวขอเข้าที่พักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปเที่ยวที่หาดทรายรีกันต่อครับ
โรงแรมเดอะซีอัลมอนด์หาดทรายรี เราจองมาในราคา 1,100 บาทต่อคืนครับ รวมอาหารเช้าด้วย ภายในห้องก็จะประมาณนี้ครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทุกห้องพัก จะมีระเบียงให้เราสามารถนั่งชมวิวทะเลได้ครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ
ครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ที่พักนะครับบริเวณหาดทรายรีนะครับเป็นหาดทรายที่มีชื่อเสียงหาดหนึ่งนะครับในจังหวัดชุมพรนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับว่าหาดนี้จะสวยงามแค่ไหน ครับ
หาดทรายรี ชายหาดชื่อดังของจังหวัดชุมพร ตั้งอยู่ที่ตำบลหาดทรายรี ห่างจากตัวเมืองชุมพรประมาณ 20 กิโลเมตร อยู่ติดกับศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และเรือหลวงพระร่วงเลยครับ เป็นชายหาดขนาดใหญ่ ที่ทอดตัวยาวประมาณ 2 กิโลเมตร ขนานไปกับถนน และทิวมะพร้าวของชาวบ้านเป็นแนวยาว เป็นหาดทรายที่มีเม็ดทรายขาวละเอียด มองจากมุมสูงจะโค้งคล้ายกับพระจันทร์เสี้ยว สวยงามจริงๆครับ หาดทรายรี มีน้ำทะเลที่ใสสะอาด ชายหาดมีความลาดชันน้อย เหมาะกับการเล่นน้ำเป็นอย่างมาก บรรยากาศก็เงียบสงบ ไม่วุ่นวาย เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆครับ เรามากันในวันธรรมดา บริเวณชายหาดแทบไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ สงบมากๆ บริเวณริมชายหาด มีที่พักแบบบังกะโล มีร้านอาหาร และมีร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึก ให้บริการหลายร้านครับ ไม่ต้องกลัวอดครับ จากหาดทรายรี เราสามารถมองเห็นเกาะมะพร้าว เกาะขนาดเล็ก ตั้งอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่ง เป็นเกาะสัมปทานรังนกนางแอ่น เราสามารถเหมาเรือไปเที่ยวชายหาดบนเกาะได้ครับ
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ road trip วันแรกของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้จะไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราคงต้องขอลาก่อนนะครับที่หาดทรายรีแห่งนี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับอย่าลืมกดช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับในตอนนี้ หากชอบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไป กับเที่ยวไม่ยากกับnongsaisong สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ